ไม่ นัดกลับมาแล้วนะไม่
นัด นัดไปไหนมา
นัดจะเพิ่งมานี่ใหม่
เอ้าก็ใหม่เห็นกระเป๋านัดวางไว้แต่ใหม่ไม่เห็นนัดเลย ตามหาทั่วบ้านเลยเนี่ยหาไม่เจออะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอนัท
พี่พัด
คือพอดีพี่พัดเนี่ย มีปัญหากับพี่ปราบอะ คืนนี้พี่พัดก็เลยจะขอมานอนกับเรา
นัทคงไม่ว่าอะไรเนาะ
ไม่ครับ ตามสบายครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่นัดยังไม่บอกเลยว่านัดไปไหนมา
ก็ นัดเข้ามาแล้วเห็นมือถือใหม่วางอยู่อะ แต่ไม่เจอก็เลยเดินไปหาใหม่ที่หลังบ้าน
อ๋อ คือ เมื่อกี้ใหม่ออกไปซื้อยาให้พี่พัด แต่ใหม่นึกขึ้นได้ว่าใหม่ลืมมือถือไว้ใหม่ก็กลับมาเอาเนี่ยแหละ
งั้นวันนี้นัดขอตัวก่อนนะ ทำงานมาเหนื่อยมากเลย
นัทเขาไม่พอใจหรือเปล่าที่พี่มาอยู่ด้วยอะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือเมื่อเช้ามีงานออฟฟิศแล้วเขาก็ไปหาลูกค้าต่อเขาก็คงจะเหนื่อยอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ
คงจะเหนื่อยจริงๆอะเนาะ
อืม อุ๊ยใช่สิใหม่ยังไม่ได้ซื้อยาให้พี่พัดเลยอ่ะเดี๋ยวออกไปซื้อให้แป๊บนึงนะ
โอ๊ยไม่เป็นไรละ พี่ไม่ค่อยเจ็บแล้วแหละ พี่ไปนอนก่อนนะ Good night
ค่ะพักผ่อนเยอะๆค่ะ
ขอบใจจ้ะ
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ